สี่ราศีดวงการเงินแจ่มว้าว รายรับยังเริ่ดอยู่ มีเงินใช้สบายหายห่วง คือราศีอะไรบ้างไปดูดวงการเงินกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมังกรการเงินรายรับกลับมาดีอีกครั้ง แต่ระวังรายจ่ายที่ไม่จำเป็นยังคงเยอะอยู่ ราศีกุมการเงินรายจ่ายปุบปับยังมาเรื่อยๆ แต่ยังหมุนได้น่าพอใจ มีเงินเหลือเก็บ ราศีมีนการเงินรายรับสูงขึ้นก็มาพร้อมรายจ่ายที่สูงขึ้นตามไปด้วย หมุนให้ดีๆ ราศีพิจิก การเงินรายรับกลับมาดีอีกครั้ง ทำให้รายจ่ายไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ คงไม่ยาก กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไปด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอท คอม
ของขลัง เปิดดวงรวย ธนบัตรขวัญถุงตระกูลเศรษฐี ร่ำรวยเงินทองจากวัดห้วยมงคล บูชาไว้พกติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ได้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา สนใจบูชาไว้เปิดดวงรวย ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า